สวัสดีครับผม พบพ้อครับ วิถีหาอยู่หากิน มีสายเปย์มาบ่าเบอร์ให้พร้อมด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากินข้าวป่ามื้อนี้
เออ ใส่การครับผม
กินอยู่บ้านเบื่อแล้ว
โอ้ย กินจั่งซี้แล้วมันคัก ครับ เสียบใส่ที่หนึ่งคือเก่า ตัวเล็กตัวน้อยเราต้องซอกขี้ไคลมันออกพร้อมครับผม ล้างดีๆ คั่นมดแดงมาที่นี่ โอ้ย คุยคำใหญ่ๆ ครับผม สุดยอดเลยครับนายเลยแล้วนี่ ปิ้งปลาในน้ำครับผม สูตรใหม่ <laughs> คือไปเฮ็ดอยู่มันโดดลงมัน <laughs> เหี่ยเลยเนี่ย
กึ่งปล่อยกึ่งธรรมชาติเนาะ
เออ
เมื่อบ้านหาคนงานลุง บ่ได้บอกเพิ่นมาเอิ้นมาลืมข้าว
เออ นี่แหละครับ กินข้าวป่า
ไอ้งมมันปลาขาวสอยมันตัวใหญ่อยู่ดีเนาะ อันปลา อันขาว
นี่เชฟเพิ่นแม่นปิ้งปลาครับ จี่ปลาเด้อนี่ มันกินแบบนี้อยู่แล้ว ปลาสิพอสมควรแล้วครับ พอได้กินอยู่ครับ ห้วยตามธรรมชาติ ปลาขาว ปลาขาวสอย ขาวหน่อย ได้ต้มได้ปิ้งอยู่ครับ
คั่นเกลือฟูอำลำ คั่นเลยเนาะ เกลือมดแดงเลยเนาะ
โอ้ บ่ฟักเลยบ่ครับเนี่ย
บ่
เอาแบบนี้เล่นบ่นี่
เอาเป็นตัว แต่ว่าสิคั่นอยู่คือเก่านั่น
เออ คั่น บีบคั่นอยู่จักหน่อยอยู่ครับผม
แต่ว่าก็สิเป็นตัวคือเก่านั่นล่ะ
เป็นสิล้นกระทะ
หามันมะนาว อันไปหามดแดง
คนเอา
นี่นะครับ คั่นเกลือ คั่นเป็นโตครับผม ก้อยเป็นโตเลยครับมื้อนี้ ไป ห้อยระวังขวมเด้อ <laughs> เออ โอ้ เห็นแล้วเว้ย นั่น
ก่อน
โอ้ย เหลือหลายอยู่เด้อ
ขุดหางมันสีเป็นตะหลาย
นั่น
กำนี่ก็ได้การนะเนาะ
การที่ฟ้าไปบีบน้ำเบิดเด้
ใส่ต้ม
ใส่ต้มครับผม ที่เด็ด น้ำส้มคั้นปลา
เก็บแต้มไว้ใส่ วิ่งแดดเลย
เข้าดึงส่วนนั้นส่วนนี้เขาพ้องกันเขามาหากัน
งานบ่มีน้ำบ่
โอ้ บ่ต้องฟักก็ได้ครับผม <laughs> บ่ มุนเอเล่เลย
เอาไว้ครับเนี่ย บูดถึงนั้นนี่ไหม
คุยอยู่แล้ว มันก็สุกแล้ว
โอ้ย คักอยู่
นี่ก็กินได้พวกนี้ งามครับ
นะครับผม
คือเขากิน กินได้เบิดตะข้างพุ่น
โอ้ มีปลากระแยงอยู่เด้ เรียกปลากระแยงมาใส่ต้มนั่น
ใส่แล้วมันเลือกมา
นั่นเหลืออยู่เด้นั่น ฮ้อนตอดมือข่อยอยู่ โอ้ย นี่แหละมันสุดยอดบรรยากาศ กินข้าวป่ากัน นี่งาบฟืนนี่ล้นเลย
เขาเขียวมา
เห็นแต่อันตลกดอก
นี่ฮัทกล่อมเขาบอก ยัดเขาเขียว
นี่สิเซาปวดลีแล้วมันติดกินอันนั้นนะ คึดนะ อมเข้าไปคึดเด้ โอ้ มาครับมา แบบผงก้อยเป็นตัวคั่น แดกอยู่ในกระตา
ชิมแค่ต้นไม้แค่เดียวเท่านี้
ก้อยมื้อนี้ก้อยสูตรบ่าวภูมิครับผม
ของผม
ไอ้บ่าว
เออ
ไอ้บ่าวมาซิมกันนะ
พูด
ใส่
เดี๋ยว เอาไหม ไหม ให้ไหม
โอ้โห ทบรถ
ผักวะ ขาดยังอยู่วะ สุดยอดแล้ว
บื้อ สุดยอดแล้วครับ
ชิมมือกัน บ่พอใจก็บอก สุดยอดแล้ว
สุดคักแล้วครับผม
เออ
นี่ละ
เอาผักไปทางผุนไหม
โอ้
เอามันกันนะ
เอาแม่
ไป ไป
เอาจบเจียเลย
ไปทางผุนไหม
ที่ได้ซ่อนบักหลายหนึ่ง
ไป
เอา
เอาก่อนมันกันนะ ก้อยปลา
เอาครับผม
เอาเลย
แง้งกูหวานเกียดเทามา
ยังคักบ่ครับทางพี่ สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวครับ
เอาปลากินนี่ก็แซ่บ
กินผู้เดียวมาบ่ลองคำ
โอ้ยมันบ่ตายได้หรอนะบ่ รับอยู่บ่งาน
โอ้เดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวกันเนี่ย
เอาเดี๋ยวก็แน่บ่ได้
เย็นเบิดล่ะ
โอ้คักอยู่เว้ย
ผมหักแล้ว
ครับ ก้อยฝีมือนี่จังบ่าวหุ่ม คักอยู่
จะให้ลองไปก้อยปลาคอเบิ่งนั่นล่ะ
ตัวใหญ่แซ่บเนาะ
เคยกินอยู่
ก้อยปลาคอเนาะ เนาะ
ปลาดุกมันแซ่บเบิดเนี่ย
ให้เป็นตัวใหญ่ไหม
ให้ก้อยอยู่จัก
ขั้นให้มันเป็นอันนี้เลยไหมใช่ขั้นให้มันเป็นข้าวคั่วเลยไหม
ผง
อืม
ต้องตัวใหญ่เติบเด้อ
เอาเก็บโลหรือโลคุณไหม
โลมันน่ะ
อืม ขั้นให้มันเป็นข้าวคั่วไหม
มา
เท่าไหร่หนาปลาดุก
เพิ่นกูบ่กินหมูหรอก
กินบ่กินมันก็บ่หวานไม่ได้แตกต่างจากก้อยป่าทำซุ่มนี่เด้
คือกัน มันคันได้
เพราะว่ามันเฮาคั่นคักแหม เฮาคั่นจนมันเป็นผงแหม
อืม
ให้โหลนมาไงทวนๆ
ซอย
พอดีครับผมก้อย
แม่ว่าสมบ่า ไปหยังก็ย่านถึงมดแดงถึง
เรียน
ให้มีโรงเรียนหมดแล้ว
สงกรานต์งานสงกรานต์
เมษาไหม
หลดหมดแล้ว อีเร่อยู่แล้ว
อืม
เข้าเดี๋ยวนี้เปียเพราะว่ามันลดลงมันเป็นนิ้วไหม
หารดิปล่อยข้าวเดียวนั่นนะ
ลม
ลงไว้อยู่เด้ อันซ่าอันผู้อัน เป็น ตัดไม้วันไปเบิ่ง ลง2 นิ้ว3 นิ้วแม้แต่ละมือ
มันขายดีแต่ก้อยปลา
กลามฮะ
พี่จะก้อยหน่อย
เมนูตรงหน้าขาดบ่ได้ก้อยปลา ไอ้ล่ามน้องแกนั่นเจ็บมันครับ
ก้อยเนาะ
พ่อใหญ่พร้อมแล้ว
ก้อยก้อยก้อยไปล่ำ
ปลากดมาต้ม
กดปลาเสียม
ไม่อยู่ ไทยมึงแต่เพื่อนบ้านมึงเพื่อนบ้านกูมึง ข้างบนกูหน
สันมันดียังไปตึกน้องบาง
หัวหลายกับหัวน้อย
สุดยอดครับผม
อร่อยเลย
ที่บาทเป็นซ้ำ
เพื่อนบ้านบ้านไปหยิบยังบ่ได้ 10 8หาแล้วมึง
มันเยอะไง
ร้อยกวันถึงฮอดห้องไหม
อืม
นะ
ก่อนสิลงไปวัดบ่
เออก็ได้ข้ามไปพุ่นแหละ
เขาเศร้า
บ่ได้เข้าเดี๋ยวของเราสิเจนี่นี่เดี๋ยว
ของไผ
มึงจะได้แหลมนี่บ่
ก้อยผ่านนี่เดี๋ยวผม
ได้แหลมมันต้องแซง
เบิดเลยมาก้อย เอา เอาเบิด นี่
ลูกของพี่น้องของ
ผ่านผ่านครับผม
อีกไหม
ต้มส้มปลาก็คักคือกัน
อีกไหน
นี่แหละ
ลองมึงกันนะเทียบต้นไม้ไป
รอดไหม
บ่จำปลาแดกอะไรตัว
นี่ดิ
ถ้าเอา มันอีกเดียวตัว
นั่นแหละครับ
อีกเดียวไง
อีกเดียวไว้
นี่จะไหวบ่
น่ะ พี่น้องทั้งพอมัน
ว่าหั่นล่ะครับ
ใกล้ๆ กันนะว่าบ่ไกลเด้อ
เด็กไหนก็ไปได้ไปเฮ็ดของเขา
ของจะไปแยง
เอา สุดยอดแล้วครับ เมนูสามเมนูครับผม ผ่าน บื้อ น่ารักจังเลย ยอด โอ้ เอา จังหวะสุดท้ายเด่น
ต้องพลิกหน่อยเลยอะ
เออ
คิดเอา กินเอา เยี่ยม
นี่ครับ หอมหัวแดงเนี่ย
ตัวน้อยเมียนว่า ว่าสิ
ถ้าวันต้มเท่านี้นี่ มันต้มเป็นตัวเนาะ
เฮ้ย นั่นละ หอมหัวแดงกัดเข้าไป
ต้มเป็นตัวมันแซ่บเลย กินเป็นตัวเลย
เออ มันกลมกล่อมอยู่ในหั่นละเลยครับผม คัก เอา เริ่มฮ้อนแล้วครับ นะครับ เขาเอิ้นกินร้อนๆ <laughs> อยู่ดีมีแฮงกันครับผม มีความสุขกันหลายๆ กับข้าววันนี้ สุดยอดครับนายเลยครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ โอ้ น่ารักจังเลย